เห็นยืนพับดอกบัวกลีบดอกบัวเองเลยยังไงคะ
ใช่ค่ะ เป็นความตั้งใจจากใจเราเนี่ยค่ะว่าตั้งใจว่าจะมาถวายพระที่เลือก3ดอกนี้ก็เพราะว่าคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยค่ะ อย่างดอกไม้เนี่ยมาจากหลายคนที่ได้ผ่านมือมาแล้ว แต่ว่าถ้ามาถึงมือเราเนี่ยเราควรจะทำให้เป็น สิ่งที่เป็นของเราเองเนี่ยค่ะ โดยการประดิษฐ์ประดอยหรือว่าทำสิ่งใดให้มันรู้สึกว่า มันมาจากความเคารพบูชาที่เรามีให้จริงๆเนี่ยค่ะ
ปกติเลือกช่วงเวลายังไงคะเวียนเทียนเนี่ยแบบ
จะเป็นช่วงเย็นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหัวค่ำแต่วันนี้แบบว่า เนื่องจากดินฟ้าอากาศด้วยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าตอนนี้ยังฝนไม่ตกก็เหมือนเป็นความสะดวกที่เราควรจะได้เวียนเทียนไม่งั้นถ้าเจอสภาพอากาศที่มันไม่อำนวยเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบว่า
อาจจะแบบไม่ทันด้วย
ใช่ไม่สะดวกแล้วก็ไม่ มันก็สมาธิมันก็อาจจะขาดไปในการที่จะต้องเข้ามา
ค่ะ
สู่การเวียนเทียน